สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Treasurist Fund Traffic Control นะครับ ประจำสัปดาห์ที่ 15-19 กรกฎาคม 2567 เท่าที่ดูตารางสัปดาห์นี้นะครับ เห็นมีผู้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ
ครับ
โอ้ น่าสนใจประเด็นอะไรที่มาส่งผลกับสิ่งนี้
ไปที่สีฟ้าก่อนเลยนะครับ เราใช้ดูภาวะต่างๆ ที่มันจะส่งผลต่อการลงทุนนะครับ
อืม
ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่ามีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนมิถุนายนนะครับ
อืม
ปรากฏว่าออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดกันไว้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวด้านบวกนะของวงการลงทุนในสินทรัพย์ที่คาดหวังผลตอบแทนสูงนะครับ มันทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลดลง เงินเฟ้อต่ำลงนะฮะ bond yield ก็ลดลงเป็นเรื่องปกตินะครับพอ
อืม
bond yield สหรัฐลดต่ำลง US Dollar Index ก็ลดลงตามไปด้วย เป็นทอดๆกันนะครับ
อืม
ซึ่งทำให้ค่าเงินบาทของเราเทียบดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะอยู่ประมาณ 36 บางทีเกือบจะหลุด 35 แล้วนะครับ อย่างเช้านี้มีการอ่อนค่ามานิดนึง แต่เรียกว่า ภาพรวมเป็นยังไงแข็งค่านะครับ ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางทำให้การลงทุนต่างๆ
อืม
ต่างประเทศนะ ยังปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ ยังเฮดอยู่
เราดูสีเขียวกันเลยพี่เก่ง
ครับตะลุยสีเขียวกัน พูดถึงคนที่ขึ้นชั้นมาก่อนนะครับ
อ่า
กลุ่มแรกนะครับคือเป็นกลุ่มกองรีทที่ลงทุนกระจายทั่วโลกนะ อันนี้
อืม
เราเคยบอกไปในหลายรายการนะครับ หลาย EP ด้วยว่ากลุ่มนี้เขามีความอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยนะครับ พอเราเห็นแล้วว่าอัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับ กลุ่มรีทก็เฉิดฉายขึ้นมา ดังนั้นเขาพลิกกลับขึ้นมาเป็นกลุ่มสีเขียวแล้วนะครับ
อื ม
ก็แนะนำกองทุนที่สามารถเข้าซื้อลงทุนได้ตามภาวะนี้นะครับ
ครับ ส่วนกองทุนอะไรอันนี้ก็สามารถไปติดตามได้ใน LINE แอดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น
ครับ
QR code ไว้ให้เช่นเคยนะครับไปต่อเลยครับพี่เก่ง
ครับ อีกกลุ่มหนึ่งญี่ปุ่นมาแล้วจ้า
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ
ขึ้นมาแล้ว ค่าเงินเขาจะอ่อนยังไง
อืม
ไม่รู้แหละ แต่ หุ้นเขาขึ้น
อื
นะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปรับประโยชน์อันนี้ได้นะครับ
ม ครับ
ใครที่รอหุ้นญี่ปุ่นอยู่ต้องจัดแล้วนะ ส่วนสมาชิกอื่นๆในกลุ่มสีเขียวยังอยู่กันครบนะ ถือว่าสัปดาห์นี้เพื่อนเยอะขึ้น
อืม
นะครับ น่ายินดีนะ มีตัวเลือกให้ลงทุนได้เยอะขึ้นนะครับ
จริงครับ
ที่ยังอยู่กันนะครับ น้ำมันดิบนะครับ หุ้นเทคโลกนะครับ หุ้นอินเดีย หุ้นจีนนะครับ ไปจนถึงทองคำนะ ทองคำก็ยังบวกขึ้นมานะเพราะว่าส่วนหนึ่งทองคำที่บวกขึ้นมาเพราะว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลดต่ำลงไง
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนก็แสวงหาสิ่งที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงขึ้น
อ่า อืม
นะครับ อันนึงลงไปอันนึงก็ขึ้นมาชดเชยกันนะครับนอกจากนั้นหุ้นเวียดนาม
อืม
หุ้นธุรกิจบล็อกเชนยังอยู่ในกลุ่มสีเขียวกันครบๆ
เท่าที่เห็นมีหุ้นจีนเนี่ยที่แนวโน้มระยะสั้นก็พลิกมาเป็นสีเขียวแล้วเหมือนกัน
ครับ
ส่วนเพื่อนที่ยังอยู่ในสีแดง
ยังอยู่กัน3รายการนะครับ
อ่า
แต่ที่น่าสนใจคือว่าแม้จะอยู่ในกลุ่มสีแดง ระยะสั้นเป็นสีเขียวแล้วนะ
เฮ้ยเขียวทุกตัวเลยจริงด้วยครับอืม
ครับ นะครับ หุ้นพลังงานสะอาดนะครับ อันนี้เรายินดีมากเลยนะครับ ระยะสั้นพลิกขึ้นมาเป็นสีเขียวแล้ว
อืม
ตามดูกันต่อไปนะครับ ส่วนจะเป็น กองไหนนะครับที่เราคิดว่าอยากให้จับตาไปดูได้ใน
อืม
LINE แอดรวมถึงหุ้นยุโรปนะครับแล้วก็หุ้นไทยขนาดกลางขนาดเล็กด้วยอันนี้กลับเป็นสีเขียวหมดแล้วในระยะสั้นนะครับติดตามดูแต่ยังไม่ต้องซื้อนะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
เช่นเคยครับอันไหนอยู่ในสีแดงก็ดูเขาไว้ห่างๆ
ครับ
นะครับส่วนสีเขียวอาทิตย์นี้มีให้เลือกเยอะเลย
ครับ
ครับผม
ส่วนจะจัดพอร์ตอย่างไรนะในกลุ่มสีเขียวเนี่ยใน LINE แอดเรามีคำอธิบายเพิ่มให้อยู่แล้วว่า หุ้น tech สหรัฐกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหุ้นจีนหุ้นอินเดียกี่เปอร์เซ็นต์พวกนี้เรามีอธิบายให้
หรือว่าอยากเข้าใจตารางนี้เพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับเรามี ข้อมูลที่ถ่ายทำแบบเล่าให้ฟังเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นทำเนวไว้ให้ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแต่ว่าก็ยังมีประเด็นให้ไปติดตามกันต่อนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ